The Standard ร่วมกับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต จัดงาน Step Life Marathon งานวิ่งมาราธอนที่ให้แรงบันดาลใจและเป็นกันเอง วันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดอุทัยธานี กับ route วิ่ง สาม ระยะ สิบสอง กิโลเมตร ท้าทายระดับ Beginner ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร up spec ความท้าทายสู่ Half Marathon และ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร Full Marathon ที่เก็บครบทุกไฮไลท์ของตัวเมืองอุทัยธานี เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ที่ race dot thai dot run The Standard Member รับส่วนลดพิเศษ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมาเจอกันที่งาน Step Life Marathon
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าดวงตาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญกับเรามากนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เรานอนตื่นขึ้นมาเราก็ต้องใช้ดวงตาในการมองดูทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา แล้วปัญหาด้านดวงตาเนี่ยเป็นปัญหาที่อยู่ใกล้ตัวมาก และหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยไม่ว่าสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง บางคนก็อาจจะใส่แว่นอยู่หรือใส่คอนแทคเลนส์อยู่นะครับ และหลายๆครั้งเราเองก็อาจจะยังไม่ค่อยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาด้านสายตาดีนัก วันนี้ครับ Top to Toe และผมข้าวต้นสมบูรณ์นะครับ ได้รับเกียรติจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านดวงตาแล้วก็สุขภาพดวงตานะครับ มาอยู่กับเราครับ แพทย์หญิงวัฒนีศรีพวาทกุล คุณหมอเนี่ยจะมาอธิบายแล้วก็เล่าให้เราฟังครับว่าปัญหาสุขภาพด้านสายตามีอะไรบ้าง และเราควรจะดูแลดวงตาของเรายังไงดีครับ
Top to Toe พอดแคสต์สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะข้าว
จริงๆต้องบอกคุณผู้ชมทุกคนนะครับว่าคุณหมอเรียกว่าคุณหมอยุ้ยแล้วกันนะครับ คุณหมอยุ้ยเนี่ยเป็นเพื่อนของผมตั้งแต่สมัยมัธยมเลยนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันมาด้วย วันนี้ได้รับเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะมาได้ความรู้จากคุณหมอแบบใกล้ชิดเลย
โอ้ขนาดนั้น
ขนาดนั้นแหละ จริงๆอยากให้หมอยุ้ยช่วยปูพื้นก่อนเลยแล้วกันว่า อ่า ที่เราเรียกกันว่าสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง จริงๆแล้วสาเหตุแล้วก็อาการของมันเนี่ยมันคือยังไงกันแน่ครับ
อ่า จริงๆแล้วเรื่องเนี้ยค่ะ เป็นปัญหาที่เรื่องสายตาที่ทุกคนน่าจะแบบใกล้ตัวที่สุดเลยอะ กว่าครึ่งอะค่ะ ทุกคนต้องเจอเนาะ เอ่อ ต้องมาเล่าก่อนว่าการมองเห็นน่ะ ปกติแล้วอะค่ะ มันจะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่ประมาณสามส่วน ส่วนที่หนึ่งคือกระจกตา คือส่วนที่เราเห็นเป็นตาดำเนี่ยนะ แต่จริงๆใส ส่วนที่สองเนี่ยค่ะ คือเลนส์ที่อยู่ในลูกตา สองส่วนเนี้ยทำหน้าที่เปรียบเสมือนเลนส์นูน รวมแสงจากภายนอกเข้าไปตกที่จอตา ตำแหน่งที่เราจะพูดถึงเนี่ยคือจุดรับภาพชัด ทีเนี้ยจุดรับภาพชัดจะอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความยาวของลูกตาหรือความยาวกระบอกตาเนาะ แสงเนี่ยถ้าหลังจากหักเหผ่านกระจกตาแล้วก็เลนตาแล้ว ถ้าตกที่จุดรับภาพชัดพอดีก็เรียกว่าไม่มีค่าสายตา หรือว่าภาษาหมอเรียกว่า emmetropia แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อีส่วนหน้าสองส่วนเนี้ยเรียกรวมกันเนี่ยว่ามันหักเหตกไปที่ก่อนถึงจุดรับภาพชัดอะค่ะ เรียกว่าสายตาสั้นหรือไมโอเปียภาษาหมอเนาะ
อือฮึ
แต่ถ้าไปตกหลังจุดรับภาพชัดตกเลยไปนู่น ก็เรียกว่าเป็นสายตายาวหรือว่าไฮเปอโรเปีย
โอเค ครับผม
อ่า ทีเนี้ยค่ะ การที่มันไม่ได้ตกในตำแหน่งที่มันควรจะตกเนี่ย อันนี้เราพูดถึงกรณีที่โครงสร้างลูกตาทั้งหมดปกติเลยนะ เราไม่ได้พูดถึงกรณีที่มีโรคของดวงตา ซึ่งกลุ่มนั้นก็จะค่อนข้างเฉพาะไป พอเราเข้าใจคำนิยามแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมาดูเข้าใจอาการแล้วแหละว่า โอ้ ถ้ามันไม่ได้ตกที่จุดรับภาพชัดพอดีเนี่ย อาการที่มาก็คือตามัวแน่นอน โดยที่ถ้าเป็นสายตาสั้นนะคะ มันจะมีระยะหนึ่งที่มองได้ชัด
ถ้าสายตาสั้นเราจะมองของที่อยู่ใกล้ ๆ เท่านั้นชัด
ใช่
อา
ซึ่งระยะเท่าไหร่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับค่าสายตาด้วยนะ เป็นต้นว่าถ้าเวลาหมอพูดเราจะบอกว่าระยะไกลคือ หก เมตร เป็นต้นไปเนี่ย ถ้ามองเห็นแล้วชัดอะค่ะ ก็คือไม่มีค่าสายตา
หก เมตรเลยเหรอครับโอ้โฮ
อืมระยะไกลคือ หก เมตร หรือยี่สิบ
โอเค
ฟุต
ครับ
ถ้าสั้นประมาณร้อยหนึ่งเนี่ย ระยะตั้งแต่ หนึ่ง เมตร เข้ามาเรื่อยๆ จะชัดหมดเลย ไกลกว่า
อืม
หนึ่ง เมตร ไม่ชัด
อืม
อ่า สั้น สองร้อย ก็อาจจะประมาณ ห้าสิบ เซน
ครับ
อ่า ฉะนั้นยิ่งสั้นเยอะอะค่ะ ระยะที่เห็นก็จะต้องแบบเอาของเข้ามาใกล้ๆ เลยเป็นเหตุผลที่ว่าแบบถ้าเด็กสายตาสั้นทำไมต้องแบบเดินเข้าไปใกล้ๆของที่จะมอง
อือฮึ
เอาหน้าเข้าไปติดหนังสือหรือจอ หรือว่าอีกอย่างที่ทำคือทำตาหยีๆ
อา
การทำตาหยีเนี่ยทำให้มองชัดขึ้นได้
มันช่วยยังไงครับ มันทำให้เลนส์มัน หรือบีบกระจกตา
เรา
หรือบีบเลนส์ งี้เหรอ?
อ่าถ้ามองใกล้ๆอะค่ะ รูม่านตาจะขนาดเล็กลง
อา
จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า pinhole effect มันจะเหมือนอีภาพที่มันตกไม่ชัดอะ มันจะเหลือส่วนที่มันค่อนข้างชัดตรงกลางแค่นั้น
อื
อืม
ม
นี่คือสายตาสั้นที่เขาบอกว่าเป็น global burden เลยนะ คือในอีก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้าคนจะแบบเป็นอีกเป็น สิบ ล้านคน โดยเฉพาะ
ด้วย อืม
ในโซนฝั่งเราอะค่ะ ที่เป็น East Asia สิงคโปร์ ฮ่องกง อย่างเงี้ย จีน เป็นจะ จะเป็นเยอะกว่าฝั่งตะวันตกด้วย
อา โอเค
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาประเด็นนี้อีกรอบหนึ่ง อันนี้สายตายาวนิดหนึ่ง
อืม
เมื่อกี้สายตาสั้นไปแล้ว
สายตายาวเนี่ยก็คือตรงข้ามกัน ก็คือแสงตกหลังจุดรับภาพชัด
ครับ
กลุ่มนี้เป็นน้อยกว่าสายตาสั้นนะคะ อืม เอ่อ เวลามีสายตายาวแล้วเนี่ย กลไกการเพ่งของลูกตาสามารถทำให้ ภาพที่มันตกหลังจุดรับภาพชัดเนี่ยกลับมาที่จุดรับภาพชัดได้ ฉะนั้นในเด็กเนี่ยถ้ามีสายตายาวบางทีอาจจะไม่ได้มีอาการอะไรนะ เพราะว่าเด็กก็สามารถเพ่งได้ โอ้ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าตอนเราแรกเกิดอะค่ะ ความยาวลูกตาเราเนี่ยยังไม่ได้โตเต็มที่ จะค่อยๆโตเต็มที่ โตเยอะขึ้นหน่อยตอนสองขวบ
อือฮึ
แล้วก็โตเต็มที่จนถึงประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด ปีอย่างเงี้ยค่ะ ความยาวเนาะ เลยเป็นสาเหตุที่ค่าสายตามันยังเปลี่ยนแปลงได้ ทีนี้เวลาเรา เอ่อ อยู่ในช่วงวัยที่เป็นห้าขวบ เป็นช่วงอนุบาลเข้าประถมอย่างเงี้ย จะเริ่มมาละที่โรงเรียน สกรีน ดูว่าโอเค ใครเห็นไม่เห็น อืม ซึ่งถ้ามองไม่เห็นเมื่อไหร่เนี่ย คุณครูก็จะมีจดหมายมาหา แล้วก็ให้คุณแม่พามาตรวจตา
อืม
อืม อันนี้ก็จะ
เริ่มที่ ห้า ขวบ
ประมาณห้าขวบ สี่ถึงห้าขวบ เมื่อกี้เนี่ยพูดถึงสายตายาวเนี่ย สายตายาวเจอน้อยกว่าสายตาสั้นเยอะนะคะ เลยไม่ค่อย คนไม่ค่อยรู้จักกัน ไปรู้จักอีกอย่างหนึ่งมากกว่า อืม อีกอันที่ต้องพูดต่อเลยก็คือเรื่องสายตาเอียง
อือฮึ
เมื่อกี้สั้นกับยาวถูกไหม คือกระจกตาเราเนี่ย รูปร่างมองดูน่ะ จะเห็นว่ามันค่อนข้างกลม แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย เอ่อ มีสายตาเอียงเกิดขึ้นเนี่ย คือการที่แสงเวลาหักเหอะค่ะ ผ่านในแต่ละแนวอะ ตกที่คนละจุดกัน ไม่ใช่ว่าตาเหล่เขอย่างที่ชอบเข้าใจผิดกันนะคะ อันเนี้ยจะไม่ใช่ สายตาเอียงคือการที่แสงตกเนี่ย สองจุดในลูกตาเนี่ยเป็นคนละตำแหน่ง
อืม
อาการเนี่ยก็อาจจะมาด้วยมองไม่ชัดเหมือนกัน แต่เป็นมองไม่ชัดแบบที่เหมือนตัวอักษรไม่คมมากกว่า จะไม่ใช่ไม่ชัดไปทั้งภาพเหมือนกับสายตาสั้นหรือสายตายาวเท่าไหร่
อืม อือฮึ
อืม โดยรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดอะค่ะ จะมาด้วยการมองเห็นไม่ชัด หรี่ตาแล้วดีขึ้น
หือ
ถ้าใช้สายตาไปนานๆเนี่ยจะมีอาการปวดหัวปวดตา
อือฮึ
เพราะว่ามันกล้ามเนื้อในตามันพยายามเพ่งเพื่อปรับโฟกัสให้มันชัด แต่มันปรับเท่าไหร่มันก็ไม่ชัดสักที
อืม
เลยเป็นที่มาว่าเนี่ยใช้สายตาไปสักพักแล้วจะเริ่มแบบปวดตาปวดหัว อย่างเด็กๆอะค่ะ ถ้าบอกว่าปวดหัวเนี่ยคุณหมอจะส่งมาตรวจตาด้วยนะ ว่าโอเคตาปกตินะ
อืม
ก่อนที่จะไปหาโรคอื่นๆ
ครับ
ที่อาจจะเป็นโรคของทางสมองอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อือฮึ
อืม
เมื่อกี้พูดถึงว่าค่าผิดปกติของสายตาเนี่ยมันค่อยๆเริ่มเมื่ออายุ ห้า ขวบใช่ไหม ไปเรื่อยๆ มันจะมีถึงอายุเท่าไหร่ไหมที่มันจะเริ่มไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงแล้ว
อืม มีค่ะ ก็คือการเติบโตเนี่ย พอ สี่ห้า ขวบเนี่ยนะ จริงๆเป็นช่วงที่ถ้าเอาเด็กมาวัดสายตาเนี่ย ในเด็กปกติควรจะยาวนิดหน่อย ประมาณ ร้อยถึงสองร้อย แต่เด็กอย่างที่ยุ้ยบอกว่าเขาเพ่งได้ ฉะนั้นก็ไม่ต้องใส่แว่น มันจะยาวนิดหน่อย แล้วก็ค่อยๆกลับเข้าสู่ใกล้ศูนย์ที่อายุประมาณ สิบสอง
วัยรุ่นเนาะ
อ่า วัยรุ่น อันนี้คือถ้าเป็นโตขึ้นมาไม่มีค่าสายตานะคะ แล้วก็นิ่งเท่านั้น แต่ถ้ามีค่าสายตาเนี่ย ห้าขวบจะเริ่มสั้น จะเห็นว่าเมื่อกี้เหมือนมันยาวแล้วมันก็ลงสั้นใช่ไหม แต่ถ้าเริ่มสั้นปุ๊บอะก็ลงสั้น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 ไปเรื่อยๆ
อือฮึ
ฉะนั้น ห้าขวบสั้น หกขวบ เจ็ดขวบ ก็จะสั้นขึ้นเรื่อยๆ จนถึงอายุประมาณ สิบแปด
อืม
ฉะนั้นแล้วถ้าเด็กๆนะคะ ยิ่งสายตาสั้นเร็วนะ ก็จะมีเวลาที่สั้นนาน แล้วก็จะสั้นเยอะ
อืม เข้าใจแล้วว่าทำไมตอนเด็ก ๆ มีเพื่อนที่ใส่แว่นปั๊บเนี่ย ก็จะเป็นเด็กแว่นยาวเลย
ใช่
อา นั่นคือที่มา
ใช่อืม
อา โอเค แล้วสายตาเรามักจะหยุดเมื่อประมาณอายุเท่าไรครับ?
ส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ค่ะ
โอเค
ก็จะมีส่วนน้อยอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นสายตาสั้นในช่วง ยี่สิบ เป็นต้นไป แต่ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มที่เนี่ย เด็กๆ แล้วก็จบที่วัยรุ่นแหละ
เมื่อกี้คุณหมอมีพูดถึงว่า สายตายาวเนี่ยมีอีกหนึ่งสาเหตุด้วย มันคืออะไรครับ?
เป็นคำว่าสายตายาวตามวัยค่ะ ชื่อเต็มเนาะ แต่ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า presbyopia จะเห็นว่ามันคำภาษาอังกฤษคนละคำ แต่ว่าคำภาษาไทยคือคำว่ายาวเหมือนกัน เลยมักจะถูกเข้าใจผิด
อืม
สายตายาวตามวัยเนี้ยเป็นความเสื่อมตามวัยนะคะ ที่ทุกคนจะต้องเป็น อายุเริ่มก็ประมาณ สี่สิบ
อา
อ่า ใครเลขสี่ปุ๊บ ต้องไปเช็คแล้วแหละน่าจะใกล้มี
ซีรีส์สี่เตรียมตัวทุกคนเลยเหรอครับ ไม่มีใครจะหนีพ้นเลยใช่ไหม?
ทุกคนค่ะอืม
ครับ
แล้วก็ยังไม่มีการรักษาด้วยนะ แบบให้หายขาด
ว้าว
อืม
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นน่ะ?
ก็คือตัวความผิดปกติส่วนเนี้ยค่ะ เกิดจากการที่เลนส์ เลนส์เป็นส่วนหนึ่งในการหักเหแสงใช่ไหมตอนแรกเนี่ย
ครับ
อ่า เราต้องแยกการมองใกล้กับมองไกลก่อน เมื่อกี้ที่เล่าสายตาสั้นยาวเอียงเนี่ย เป็นการมองไกล เพราะว่าในเด็กๆเนี่ยค่ะ เวลามองใกล้เนี่ย เลนส์เนี่ย มันจะเปลี่ยนรูปของมันเอง
อือฮึ
เลนส์คิดเหมือนเป็นถุง ถุงน้ำที่เปลี่ยนรูปได้ปกติมันจะเรียวๆ
อือฮึ ครับ อะฮะ
มองไกลจะเรียว มองใกล้จะโป่งออกขึ้น จะเปลี่ยนทำให้สามารถมีกำลังหักเหได้ดีขึ้น เอาไว้มองใกล้
อา แสงที่มันวิ่งมาตรง ๆ มันก็จะเบนเข้าหากันแล้วไปตก
อ่า ได้เร็ว มันต้องการกำลังมากขึ้นในการมองใกล้
โอเค ครับ
อายุ สี่สิบ เลนส์เนี้ยมันเริ่มแข็ง
อือฮึ
มัน มันไม่สามารถเปลี่ยนรูปให้แบบนูนได้เท่าเก่า
อะฮะ
ทำให้ระยะที่เรามองใกล้ได้เนี่ยมันไม่เท่าเก่า
โอเค
มันต้องยืดออกไปหน่อยหนึ่ง
โอเค
เลยเป็นที่มาว่าบางที เอ้ย เห็นคุณพ่อคุณแม่หรือตัวเราเองที่เริ่มแบบมองไม่ชัดเนี่ยต้องแบบเหมือนยืดของออกไปหน่อยหนึ่งถึงจะมองเห็น
อา
เนี่ยมันยาวขึ้น เขาเลยใช้คำว่าไอ้สายตายาว
โอเค
อ่า แล้วมันก็มีคำว่าตามวัยเนาะ เพราะมันต้องแยกกับเด็กๆ พอบอกตามวัยปุ๊บไม่มีใครชอบ
อืม
สี่สิบ เพิ่งชีวิตเพิ่งเริ่มต้น
ใช่
มันดูแก่ ก็เลยใช้คำว่ายาวเฉยๆ
ใช่ โอเค
อ่าทีนี้กลับมาก่อนว่าถ้าเป็นคนสายตาปกตินะคะ เวลามองไกลชัด มองใกล้ใส่แว่นเพื่ออ่านหนังสือ
อือฮึ
ใส่เป็นบางเวลา ใส่แค่เป็นบางครั้งคราว อันนี้คือคนทั่วไป
โอเค ครับ
ไม่ว่าตอนเด็กๆวัยรุ่นมา คุณจะมีสายตาสั้น หรือว่าสายตายาว หรือสายตาเอียง อายุ สี่สิบ มีสายตา สายตายาวเพิ่มขึ้นมาทุกคน ก็คือมีสองอย่างในคนเดียวกัน
อือฮึ
อืม ก็คือสั้นก็มียาวก็มี ไม่ได้หายไปไหน
อะฮะ
อืม
โอเค นั่นหมายความว่าคนมักจะเข้าใจผิดไหมว่าถ้าตอนเด็กๆเราสายตาสั้น แล้วพอเราแก่ขึ้น ค่าสายตาสั้นเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปแหละ เพราะว่ามีสายตายาวมา มาเพิ่มจนจากติดลบมันกลายเป็นศูนย์
อืม
นั่นก็กับนั่นคือไม่ถูกต้องใช่ไหม
เอ่อ มีทั้งถูกและไม่ถูก เอางี้ คือถ้าคนที่สายตาสั้นนิดหน่อยอะค่ะ สั้นสักแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย พออายุใกล้ สี่สิบอะ มีโอกาสที่สายตาจะเข้าใกล้ศูนย์นะ อาจจะเหลือ เจ็ดสิบห้า อย่างเงี้ยก็ได้อันนี้คือกรณีหนึ่ง
อือฮึ
แต่ถ้าสมมุติว่าเริ่มต้นมี ห้าร้อย มันคงไม่ได้หายไปแบบเมื่อกี้จนหมดเลย มันอาจจะลดลงนิดหน่อยอะ เหลือ สี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
แต่ยาวเนี่ยก็จะมี โดยที่เริ่มที่ สี่สิบ และยังไม่หยุดนะ
อืม
ก็คือมีเพิ่มไปเรื่อยๆ จนถึงประมาณ หกเจ็ดสิบ ความยาวที่มีตอน สี่สิบ เนี่ยเพิ่ง สตาร์ท beginning
อาโอเค
อืม
งั้นแสดงว่าอ่ะสมมุติเราเราเริ่มแก่ยอมก็ได้ยอมแก่ก็ได้เราสี่สิบเนี่ยทุกคนเจอได้แน่สายตายาว
ใช่
แต่แต่ละคนเนี่ยไม่รู้แหละว่าแต้มบุญก่อนหน้าอายุสี่สิบเนี่ยคุณจะสายตาปกติไหมหรือคุณจะสายตาสั้นมาก่อนไหมซึ่ง
อืม
ถ้าคุณสายตาปกติมาก่อนสี่สิบ
อืม
แล้วคุณมีสายตายาวเพิ่มหลังอายุสี่สิบเท่ากับว่าเราก็แค่ไปแก้ปัญหาเรื่องสายตายาวอย่างเดียวถูกไหม
อ่ะ ก็ซึ่งก็คือใส่แว่นเวลามองใกล้
โอเค แต่ถ้าคนนั้นเกิดมีสายอาการสายตาสั้นตอนที่อายุยังไม่ถึงสี่สิบด้วย
อืม
แล้วพอเราไปจนแก่ขึ้นจนสี่สิบเนี่ยเราก็จะมีทั้งสายตาสั้นแล้วก็สายตายาวพร้อมๆกัน
ใช่ ทำให้ต้องใส่แว่นสองระยะในอันเดียว
ซึ่งมันคือ progressive lens เข้าใจถูกไหมมันเรียกอย่างนั้นหรือเปล่า
เรียกมันจะแว่นที่มีมากกว่าหนึ่งระยะมีสองแบบ มี bifocal ที่บางทีเห็นเป็นชั้นๆ
อ่าฮะ
ชั้นหนึ่งมองไกล ชั้นล่างมองใกล้
ครับ
แต่อย่างนั้นอ่ะมัน มันไม่สะดวก แล้วมันดูไม่สวย ดูไม่ดี ดูแก่อันที่หนึ่ง
โอเค
อันที่สองเวลามองจากบนแล้วมาล่างอ่ะ
อ่า
มันมีสเต็ป
ครับ
มันภาพกระโดด ก็เลยมีแว่นที่เรียกว่าแว่น progressive ก็คือจากที่ไกลมาที่ใกล้เนี่ย ไม่มีรอยต่อเลย ก็คือมองเห็นได้ทั้งไกลทั้งใกล้ในแว่นอันเดียว
อืม
ก็คือต้องไปใส่แว่น
อ่าฮะ
progressive เอา ถูกแล้ว
โอ โอเคอามาพูดถึงแว่นแล้วเราขอเข้าเรื่องการการตรวจตานิดหนึ่งได้ไหมแล้วก็ทรีตเมนต์แล้วอยากรู้ก่อนว่าคนทั่วๆไปเงี้ยเราควรจะตรวจสุขภาพดวงตาของเราบ่อยแค่ไหน
คนทั่วไปเหรอ ก็ต้อง
อืม
ต้องแบ่งตามอายุเนาะ ด้วยความที่สายตาสั้นมาเริ่มตั้งแต่เด็ก ห้า ขวบอย่างเงี้ยค่ะ อนุบาล อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนมี screening แล้ว ไปตรวจ ถ้าเข้าวัยมัธยมแล้ว ส่วนเนี้ยค่ะ เอ่อ อย่างที่บอกว่าค่าสายตามันยังไม่หยุดจน สิบแปดถึงยี่สิบ ค่าสายตาปีหนึ่งเนี่ยจะเปลี่ยนประมาณ ห้าสิบ ถ้ามากกว่านี้เนี่ยถือว่าเปลี่ยนเร็ว อ่า ฉะนั้นเด็กๆบางทีใส่แว่นเนี่ยปีสองปีเปลี่ยน ปีสองปีเปลี่ยนส่วนนี้มันเป็นเพราะว่าลูกตายังไม่ได้แบบเจริญเติบโตเต็มที่
ครับ
ถ้าถามหมออย่างนี้ก็จะตอบว่าก็ตรวจทุกปีถึงสองปี หรือเมื่อรู้สึกว่ามองไม่ชัดแล้ว ซึ่งนั่นแปลว่าค่าสายตาเปลี่ยน
โอเค ครับ
เราควรจะใส่แว่นให้ตรงค่าสายตานะคะ เพื่อที่การที่สายตาสั้นเนี่ยจะได้เป็นช้าลง อืม ก็ตรวจตามนี้แหละอย่างที่บอก
ก็คือจริง ๆ ไม่ว่าจะ อายุเท่าไร ก็ควรจะตรวจตาทุกปีถ้าเป็นไปได้ไหม ตรวจประจำปี วัดค่าสายตา
อืม อืม
จำเป็นไหม?
คือถ้าอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ค่าสายตายังไม่นิ่งอะใช่ แต่ถ้า ยี่สิบ ไปแล้วส่วนใหญ่จะนิ่งอะค่ะ ก็อาจจะไม่ต้องตรวจบ่อยขนาดนั้นแหละ
โอเค
ตรวจเวลามีความผิดปกติอย่างนี้ก็ได้
โอเคครับ งั้นสมมุติเราตรวจแล้วเนาะ เราเจอว่าเรามีปัญหาด้านค่าสายตา ทีนี้มีทางเลือกอะไรบ้างในการที่จะแก้ไขรักษาค่าสายตาของเราให้เราสามารถจะใช้ชีวิตได้ดีขึ้นในการมองเห็น
อืม ก็เราก็จะแยกนะคะว่าเป็นการใส่แว่น contact lens คือซึ่งเป็นการไม่ผ่าตัด คือ optical correction
ครับ
ง่ายถูกปลอดภัย คือการใส่แว่น
ครับ
ก็แว่นเนี่ย เลนสายตาสั้น สั้นเว้ายาวนูน ใช้เลนเว้า สายตายาวใช้เลนนูนนี่คือหมอว่าเด็กมัธยมน่าจะเรียนกัน
อืม คุ้นเคย
ชอบชอบแบบเออออกข้อสอบบ่อยๆ หรือในกรณีที่ใส่แว่นเราไม่ไม่ได้ความสะดวกสบาย ทำกิจกรรมบางอย่างไม่ได้หรือในคนที่ค่าสายตาสองข้างต่างกันเยอะอะค่ะ
อือฮึ
ตั้งแต่ สี่ร้อย เป็นต้นไป
ครับ
หรือสั้นเยอะมาก เป็นต้นว่าสั้น หกร้อย ขึ้นไป เอียงเยอะ กลุ่มนี้ก็จะแนะนำ contact lens
ครับ
contact lens ก็มันจะไม่ได้มีระยะระหว่างเลนส์กับกระจกตาค่ะ มันจะได้เรื่องคุณภาพการมองเห็นดีกว่า แต่ contact lens ก็จะมีเรื่องการดูแลตัวเองนะ เพราะว่า
อือฮึ
ใส่ไม่ถูกเนี่ย โอกาสติดเชื้อตาบอดได้เลย
อืม
อืมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่อยากจะต้องมาคอยใส่แว่นหรือ contact lens แล้ว อยากจะแก้ถาวร ก็จะมีการผ่าตัด
ครับ
ซึ่งการผ่าตัดเนี่ย เราก็แก้ได้สองตำแหน่ง เพราะว่าอย่างที่บอกตอนแรกตัวละครหลักคือกระจกตากับเลนส์ถูกไหม เราจะแก้ที่กระจกตาก็ได้
ใช่
หรือแก้ที่เลนส์ก็ได้
โอเค
อ่า ส่วนใหญ่เราแก้ที่กระจกตาก่อนถ้าทำได้
ครับ
ส่วนนั้นก็คือการทำเลสิก
อืม
อืม เลสิกเป็นการเปลี่ยนความโค้งของกระจกตาถาวร
ครับ
ก็ถ้าสายตาสั้นเราก็จะทำให้มันแบนลง
อืม
เลเซอร์เป็นตัวเจียให้แบนลง
ครับ
อ่า ถ้าสายตายาวก็จะเจียให้นูนขึ้น
อืม
อ่า ส่วนใหญ่ก็อุ้ยคนทำเยอะมากเลย เพราะว่าคุณภาพชีวิตมันดีขึ้นจริงๆ แต่หลักสำคัญเลยคือการที่เราต้องประเมินก่อนว่าคนคนนั้นเหมาะที่จะทำจริงหรือเปล่าปลอดภัย
อืม
แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ส่วนใหญ่ก็จะแก้ได้ถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย อย่างเงี้ยค่ะ สายตาสั้นนะ อ่า หรือถ้ากระจกตาแก้ไม่ได้ มันก็จะมีสิ่งที่หมอต้องดูอีกหลายอย่างเลย คือแก้แล้วปลอดภัยหรือเปล่านั่นแหละ
ครับ
หลักหนึ่งคือเรื่องว่าความหนาพอไหม ค่าสายตาเยอะไปหรือเปล่าอย่างเงี้ย ถ้าแก้ไม่ได้เราก็จะไปแก้ที่เลนส์ค่ะ บางทีก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าการใส่เลนส์เสริม
อืม ครับ
คิดแล้วคล้ายๆกับการใส่คอนแทคเลนส์ที่ตัดมาเฉพาะเราเข้าไปในตาอยู่หน้าเลนส์จริง
โอ
อัน้นี้ก็จะเป็นแบบ advance กรณีที่ทำเลสิกไม่ได้
ครับ ครับ
อ่า หรือถ้าอยู่ในวัยที่เริ่มมีต้อกระจกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อยากแก้ไขค่าสายตาแบบเฮ้ยคิดได้ตอนอายุเท่านี้แหละ เราก็จะไปทำเลนส์ ก็คือเลนส์เนี่ย โดยปกติแล้วเราจะต้องทำต้อกระจกอยู่แล้ว
ครับ
เราก็อาจจะมีการแก้ที่เลนส์ไปได้เลยถ้าเราอยู่ในวัยใกล้เคียงกับต้อกระจก
อือฮึ
แต่ทั้งหมดเนี้ย ถ้าจะเอาปลอดภัยง่ายที่สุดก็ยังคงเป็นแว่นอยู่ดีนะคะ
เชื่อว่าในสมัยเนี้ยคนนิยมเลสิกมากขึ้น เราขอความรู้เกี่ยวกับการทำเลสิกนิดนึงแล้วกัน เพราะหลายๆคนอาจจะกังวลว่า เอ๊ะ การทำเลสิกเนี่ยมันปลอดภัยหรือเปล่า แล้วถ้าเราทำเลสิกแล้วเนี่ย เราจะไม่ต้องใส่แว่นไปอีกตลอดเลยจริงไหมว่าค่าสายตาเราจะดีแล้วก็ใช้งานได้จนเราแก่ตายเลยไหม
คือต้องบอกว่ามันก็ปลอดภัยมากนะ อืม เพราะว่าโหการจะทำอะไรกับตาคนเราทุกคนก็ให้ความสำคัญเนาะ ถ้ามันไม่ปลอดภัยจริงเราก็คงจะไม่อยากทำให้คนไข้เรา มันปลอดภัยมาก เรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ เอางี้ อืม แต่ทั้งหมดเนี่ยต้องประเมินผ่านนะ เราจะต้องมีการมาดูว่าคนนี้เหมาะที่จะทำหรือเปล่าแต่ละคนก็จะมีความเฉพาะตัว
ครับ ครับ
อ่า แล้วก็แต่มันก็มีความเสี่ยงแหละ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างแบบ risk free ส่วนหนึ่งเลยก็อาจจะเป็นเรื่องของการติดเชื้อ ก็เลยมีเรื่องว่าเอ้ยต้องไม่โดนน้ำอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบสี่ วัน
อืม
อ่า ขึ้นอยู่กับว่าทำอะไร หรือว่าต้องมีการมาตรวจติดตามมียาหยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับ
ส่วนเรื่องระยะยาวนะคะ การทำเลสิกเนี่ยเหมือนเป็นการรีเซ็ตค่าสายตามองไกลให้เป็นศูนย์
ครับ
ฉะนั้นสายตาสั้นยาวหรือเอียงที่มีก็จะหายหมด
อือฮึ
แต่สายตายาวตามวัยไม่หายนะ เพราะมันคนละตำแหน่งที่ผิดปกติ
มันเกิดกับเลนส์
ใช่ ฉะนั้นแล้วถ้าคิดว่าอยากจะทำ ทำตอนอายุน้อยที่ค่าสายตานิ่ง คุ้มกว่าทำตอนอายุเยอะแล้ว
นั่นหมายความว่าถ้าคิดจะทำเลสิก
ก็
คร่าวๆคือ
ยี่สิบห้าอ่ะ
หลัง อ่ะยี่สิบห้า เริ่มนิ่งแล้ว
ใช่
และควรจะทำก่อนที่จะน่าจะมีโอกาสเป็นสายตายาวตามวัยก็คือ
สี่สิบ
สี่สิบ
ใช่
น่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุด
ใช่ เพราะว่าทำยี่สิบห้า ไม่ต้องใส่แว่นไปอีกสิบห้าปี
อ่า
ทำสามห้า อีกห้าปีต้องใส่แว่นที่ใกล้ ฉะนั้นบางคนอ่ะแบบรีรอ
อ๋อ
รอให้ออกมาทั้งหมดเลย แล้วค่อยทำทีเดียวจะได้คุ้ม
อ่า
ผิดนะจ๊ะ ทำไม่ได้ หมายถึงว่ามันไม่ได้ทั้งไกลทั้งใกล้แบบ perfect แบบคนอายุน้อยทำ
โอเค นั่นหมายความว่าอย่างตัวเราเองเราทำเลสิกแล้วพอเราอายุ
อืม
สี่สิบ
ก็มี
เราอาจจะต้องใส่แว่น
ไม่ต้องอาจ
ไม่
แน่นอน
<laughs> แน่นอน
ใช่
อ๋อ โอเค เตรียมใจไว้เลย อา
ไม่ได้หายไปและการต้อกระจก
ครับ
หกสิบ ห้าสิบ เริ่มมี หกสิบ มี ก็มีเหมือนคนทั่วไป
โอเค
ทุกคนค่ะ ถ้าอายุแก่พอมีแน่นอน
โอ้โฮ เฮ้ย อันนี้เป็นความรู้ โอเคเราจะได้เตรียมใจไว้ก่อนว่า
อืม
เราทำ เลสิก มาแล้วก็ตาม สี่สิบ เราอาจ เราอาจ เราเตรียมตัว ส ตัดแว่นสายตายาวได้เลย
ใช่เลย
เพราะว่ามันเป็นสายตายาวตามวัยเนาะ
อืม
สุดท้ายครับ อยากจะให้คุณหมอช่วยแนะนำ อ่า คุณผู้ฟังทุกคนเลยครับว่า เราควรจะตรวจสุขภาพตายังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ด้วยความที่ตอนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสายตาสั้นยาวเอียงเป็นหลักเนาะ ก็น่าจะเหมาะกับคนที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ เป็นหลักเลย ถ้าเมื่อไหร่ที่มองไม่ชัดนะคะ ก็ไม่ต้องรีรอว่ามันจะไม่ชัดเพราะอะไรรีบไปตรวจ แล้วก็จะได้แก้ไข หมอว่าคนเราควรจะมีสิทธิ์ในการมองเห็นชัด โดยที่ไม่ต้องมาโลกมองไม่ชัดอะ
อืม
กับอีกอย่างที่หมอเคยเจอคือ ตัวเด็กเองอะบอกว่ามองไม่ชัด บอกให้คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายพาไปตรวจ
อืม
บอกว่าไม่เชื่อไม่พาไป
อ้าวอืม
รออยู่เป็นปีกว่าจะได้มาตรวจ แล้วสุดท้ายตรวจก็คือสายตาสั้นจริงๆ
โอเค
อืม ซึ่งกลุ่มเนี้ยค่ะก็ไม่ควรจะช้า เพราะว่ายิ่งช้าการที่ไม่ได้แก้ไขอะมันจะยิ่งค่าสายตาเปลี่ยนเร็ว
โอเค
อืมฉะนั้นแล้วหมอก็เลยอยากเน้นว่า เออ ถ้ามองไม่ชัดอะ ก็ควรจะต้องหาที่ตรวจแล้วก็แก้ไข อย่าปล่อยทิ้งไว้
ได้ครับ อย่ารีรอเนาะ
อืม
เรื่องปัญหาสายตา แล้วถ้าเกิดว่าคนไหนนะครับอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำ เลสิก ถ้าเกิดว่าจะช่วยในการแก้ปัญหาสายตาเนี่ย คุณหมอมี Facebook Page ของตัวเองที่อธิบายเรื่องนี้ด้วยเนาะ ซึ่งก็คือ
ใช่ค่ะ ก็คือหมอทำเพจชื่อว่าเลสิกหมอยุ้ยใน Facebook ก็คือด้วยความที่ เอ่อ เป็นงานเราเนาะ หมอเจอคำถามบ่อย แล้วคำถามมันก็เป็นคำถามซ้ำๆ หมอก็เลยคิดว่าเราก็เขียนออกมาเลยสิ มันจะได้เหมือนเป็นแหล่งข้อมูลที่อย่างน้อยดูน่าเชื่อถือผ่านการ เอ่อ จากคนที่คิดว่าทำงานอยู่ตรงนี้จริงๆ ก็เรามีความรู้ที่เราสามารถให้ได้อะค่ะ อืม ก็จะมีคำถามที่เจอบ่อย เป็นต้นว่าใครเหมาะที่จะทำ ทำเสร็จแล้วผลข้างเคียงเป็นยังไง ผลระยะยาวเป็นยังไง ปลอดภัยจริงไหม แล้วใครเหมาะกับวิธีแบบไหน พวกเนี้ยถ้าคนที่หาข้อมูลศึกษาอยู่หมอว่าเหมาะมาก ก็คือตั้งใจทำเป็นเหมือนห้องสมุดที่เอาไว้ให้หาข้อมูลได้อะค่ะ อืม
ดีเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยไปติดตามได้ที่ Facebook Page เลสิกหมอยุ้ยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพดวงตาเนี่ยพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมา develop เป็น episode ต่อไป เพราะว่าเชื่อว่ามีอีกหลายคำถามเกี่ยวกับดวงตาที่ทุกคนอยากจะรู้ครับ วันนี้ขอบคุณคุณหมอยุ้ยมากครับ ที่มาให้ความรู้กับพวกเรา
ขอบคุณดรข้าวด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ